ถึงอายุประมาณขนาดนี้เราก็เจอปัญหาค่อนข้างจะเยอะนะครับปัญหาในเรื่องสุขภาพปัญหาในเรื่องการเงิน ปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์ปัญหาในเรื่องจิตวิญญาณเราไม่มีที่พึ่งพิงเนี่ย พอมีปัญหาเนี่ยมันก็เลยเกิดความทุกข์ทีนี้พอเรามาเข้าใจพุทธศาสนาเนี่ยคือปัญหามีไว้ทดสอบปัญญาไม่ได้มีไว้ทุกข์เมื่อเรามีทุกข์แสดงว่าเราเนี่ยปัญญาน้อยเมื่อปัญญาน้อยปัญหามันเลยใหญ่กว่าปัญญาใช่ไหมครับเราก็เลยไม่สามารถไปแก้ปัญหาได้ดังนั้นน่ะพุทธเจ้าได้ตรัสไว้แล้วว่าการที่เราจะเพิ่มปัญญาเพื่อไปเหนือปัญหาเนี่ยก็ให้สุตตะ สุตตะในเรื่องอะไรสุตตะในเรื่องของอริยสัจสี่เรื่องธาตุสี่ขันธ์ห้าอายตนะหกให้เข้าใจปฏิจจสมุปบาทให้เข้าใจทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคอันนี้คือสุตตะคือมันเป็นจิตวิทยามากๆเลยนะครับที่พอเราได้อ่านเราได้เข้าใจเรามีปัญญามากขึ้นเราก็ปัญญาเราสูงกว่าปัญหาเราก็ออกจากทุกข์ได้ พอเราสุตตะปุ๊บเราก็มีพื้นที่ที่จะไปจินตะคือไปจินตนาการ จากจินตนาการครั้งแรกเราไม่มีข้อมูลทางธรรมเลยแล้วก็จินตนาการแบบคนที่เป็น ทรชนมันไม่ใช่บุถุชนไม่ใช่อริยชนหรือไม่ใช่ปราชญ์ชนอย่างเงี้ยเราก็ใช้วิธีคิดแบบชั่วๆแก้ปัญหาไปซึ่งกลายเป็นดินพอกหางหมูแต่พอเราสุตตะเราเอาธรรมะเราเรียนรู้ธรรมะมันกลายเป็นเรามี database เพื่อไปจินตะจินตะก็คือจินตนาการพอเราจินตนาการใคร่ครวญด้วยธรรมะเฮ้ยมันต้องใช้มรรคในการออกจากปัญหานี้เว้ยพอมันแก้ถูกจุดอะดินพอกหางหมูมันก็แตกสลายหายไป นี่พระพุทธเจ้าวางไว้ให้เรียบร้อยเลยพอจินตะมันยังไม่สามารถทำงานได้สมบูรณ์ก็คือให้ภาวนาก็คือการทำสมถะการทำสมาธิเพราะฉะนั้นก็คือสมาธิและวิปัสสนาโดยมีศีลมีมรรคเป็นเครื่องดำเนินเนี่ยเราจะอยู่เหนือปัญหาทุกปัญหา ฉะนั้นเมื่อตอนเมื่อตอนก่อนตอนเรายังไม่มีปัญญาเราแก้ปัญหาด้วยการสร้างปัญหาใหม่มันกลายเป็นมันไม่ได้ไปแก้ที่ต้นเหตุตอนนี้พอเรามีธรรมะจากพระพุทธเจ้าผมก็จะอ้างอิงแต่เรื่องแบบนี้บางทีมันก็จะดูเหมือนน่าเบื่อแต่จริงๆแล้วยุคสมัยนี้ทันสมัยมากในการแก้ปัญหาด้วยการใช้ธรรมะ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับคือปัญหาอีกอันหนึ่งก็คือเราอยู่ด้วยขี้ปากคนอื่นมากเกินไป เหมือนที่ปั้นจั่นเจอมาผมก็เจอมาแบบว่าคนเห็นเราในสมัยก่อนมึงเนี่ยนะจะมาศึกษาธรรมะมึงนั่งสมาธิ อะไรอย่างเงี้ยก็คือเรากลายเป็นอยู่บนขี้ปากคนอื่น เราก็กลับมามองว่ามันจริงไหมอันนี้ท่านพระอาจารย์ไพศาลวิสาโลให้ทำนี้ไว้นะครับ คือถ้ามันจริง เราก็ต้องไปแก้ไขใช่ไหม แต่ถ้ามันไม่จริง เราจะไปถือสามันทำไมในเมื่อมันเป็นเรื่องไม่จริง
อืม
มันธรรมะมันง่ายดายมากเลยอ่ะคือ
อืม
ถ้าเขาพูดแล้วจริงเราก็ต้องแก้ใช่ไหมแต่ถ้ามันไม่จริงมันก็เรื่องโกหกมึงถือสาไปเพื่ออะไร
อืม
ออกจากทุกข์ได้แบบกระทันหันเลยแล้วก็ธรรมะนี่จริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะบางคนพยายามไปจำบาลีแบบอะไรมากมายจริงๆแล้วเราเข้าถึงรัดสั้นได้เลยถ้าเราไม่ได้ต้องการเป็นแบบอาจารย์เบียร์ต้องมา จำเพื่อไปคัดค้านเพื่อไปสอนเพื่อไปแนะนำเนี่ย จริงๆธรรมะนี่เป็นอาวุธบางทีมีดปากกาอันเล็กๆเนี่ยก็สามารถเอาชนะกิเลสเราได้อะ คือบางทีพยายามไปสร้างปืนใหญ่ป้อมปืนขีปนาวุธ
อืม
แต่เนี่ยผมถึงบอกว่าธรรมะบางที ถ้ามันไม่จริงไม่ต้องเชื่อถ้ามันจริงก็ไปแก้ไข
อืม
อาวุธเล็กๆแค่นี้ออกจากทุกข์ได้แบบ ขัวเลย อันนี้ก็อยากจะฝากไว้ครับขอบคุณครับอาจารย์ที่ให้โอกาส